วันนี้เรามาชม รูปหล่อหลวงพ่อคูณนะครับ ตลับเดียว ดู รุ่นเหลือกินเหลือใช้ครับ รูปหล่อ สวยๆครับ เดิมๆแล้วครับเนี่ย แบบคลาสสิกครับ ชัดๆคมๆอยู่ในกล่องตลอดครับ รูปหล่อครับ สวยงามครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ รุ่นเหลือกินเหลือใช้ครับ สนใจทักมาได้นะครับผม ช่วงนี้กำลังฮิตครับหลวงพ่อคูณ มีไว้ติด บ้านดีครับผม ชัดๆครับ สวย เดิมๆแบบ ขลังๆเลยครับ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ใครมีก็ มาชมกันบ้างนะครับ ใครอยากได้ก็ทักมาได้นะครับผม พร้อมกล่องครับกล่องก็เดิมๆครับ ปีสามหกครับ เหลือกินเหลือใช้